สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ที่บริเวณด้านหน้าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา เครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่จากทั่วประเทศกว่า 27 องค์กร พร้อมด้วยคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน นำโดยนายเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์ร่วมกันยื่นหนังสือเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐยกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ด้านแร่หายากที่ลงนามร่วมกับรัฐบาลไทย โดยระบุว่าเป็นข้อตกลงที่ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน และอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรุนแรง นายเลิศศักดิ์กล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยได้รับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากเหมืองแร่ในประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เหมืองแร่หายากในเมียนมา ซึ่งมีสารปนเปื้อนไหลลงสู่แม่น้ำกกฝั่งไทย จึงเห็นว่ารัฐบาลไทยและสหรัฐควรลงนามใน MOU เพื่อแก้ไขปัญหามลพิษข้ามแดน มากกว่าการร่วมมือเปิดทางให้เกิดการทำเหมืองเพิ่มเติมในประเทศ
มายังลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง และมีความพยายามที่จะระเบิดแก่งแม่น้ำโขงระหว่างพรมแดนไทยและลาว นำมาซึ่งการทำลายระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพครั้งใหญ่ ที่เอื้อประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในลุ่มน้ำโขงตอนล่าง อันเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ ประเทศในลุ่มน้ำโขงตอนล่างประสบภัย แล้งที่เลวร้ายที่สุดในรอบทศวรรษ 2. รัฐบาลไทยในอดีตเคยทำผิดพลาดมาแล้ว2 ครั้ง จากการลงนามในสัญญาให้สิทธิสำรวจและ ผลิตแร่โพแทส ในจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 4 ตุลา 2527 โดยการให้สิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่โพแทส ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ 1.5 ล้านไร่ และสัญญา ว่าด้วยการสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำ แปลงที่ 4 พื้นที่น้ำคิวภูขุมทองเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2534 โดยให้สิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่ทองคำในหลายอำเภอของจังหวัดเลย บนพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ 340,615 ไร่ ซึ่งสัญญาทั้งสองกระทำเกินเลยไปกว่ากรอบบทบัญญัติของกฎหมายใดๆของกฎหมายแร่ของไทย อันเป็นกฎหมายหลักในการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขในการให้สิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่ ทุกชนิด และทุกประเภท
เนื่องจากเป็นการทำสัญญาจับจองพื้นที่แหล่งแร่เพื่อการสำรวจและทำเหมืองแร่ ล่วงหน้าไว้ก่อนทั้งที่ยังไม่ได้รับสัมปทานสำรวจแร่และสัมปทานทำเหมืองแร่ตามกฎหมายแร่ซึ่งเป็นระบบสัมปทานปกติ แต่อย่างใด รวมถึงไม่มีบทบัญญัติมาตราใดในกฎหมายแร่ของไทยที่อนุญาตให้ทำสัญญาลักษณะนี้ได้จึงกลายเป็นสัญญาผูกขาดที่ครอบลงไปในระบบสัมปทานปกติอีกชั้นหนึ่ง อีกทั้งสัญญาทั้งสองมีลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่งคือเป็นสัญญานิรันดรที่ไม่ระบุวันสิ้นสุดสัญญาเอาไว้ต่างกับกฎหมายแร่ของไทยที่ระบุวันสิ้นสุดอายุสัมปทานสำรวจแร่และสัมปทานทำเหมืองแร่เอาไว้เช่นอาชญาบัตรพิเศษเพื่อสำรวจแร่คราวละ 5 ปี ประทานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่คราวละ 25-30 ปีเป็นต้น จึงเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ไม่ต่างจาก MOU อันเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายแร่ของไทย 3. ทะเลฝั่งอันดามันของไทยมีการเปลี่ยนผ่านอย่างมีนัยสำคัญไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเรื่องอื่นเรื่องที่ดีกว่าเรื่องหนึ่งคือการพลิกโฉมการทำเหมืองแร่ดีบุกไปสู่การท่องเที่ยวซึ่งการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวต้องแลกมาด้วยความขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นมีการเผาโรงงานแทนทาลัมที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2529 ซึ่งแร่แทนทาลัมเป็นแร่สำคัญชนิดหนึ่งใน MOU ดังนั้น MOU จะเกิดการกระตุ้นให้พื้นแผ่นดินภาคต่างๆของไทยต้องกลายเป็นที่รองรับการลงทุนจากต่างประเทศที่ประสงค์จะเข้ามาทำการขอสัมปทานสำรวจและทำเหมืองแร่สำคัญและแร่หายากมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในภาคใต้ของไทยนั้นแร่สำคัญอย่างเช่นแทนทาลัมและแร่หายากส่วนใหญ่มักอยู่ร่วมกับสายแร่ดีบุก สหรัฐจึงไม่ควรกระตุ้นให้รัฐบาลไทยผลักดันนโยบายจากผลของ MOU ที่จะเปลี่ยนโฉมทะเลอันดามันธรรมชาติอันสวยสดงดงามไปเป็นเมืองมลพิษจากการทำเหมืองแร่สำคัญและแร่หายาก 4. หากสหรัฐประสงค์จะลดอิทธิพลและอำนาจผูกขาดของจีนในการครอบครองแร่สำคัญและแร่หายากของโลกด้วยการดึงไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียเข้าร่วมเพราะมองเห็นว่าไทยเป็นช่องทางหรือแหล่งนำเข้าแร่สำคัญและแร่หายากจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจากพม่าและลาวที่จีนครอบครองแบบผูกขาดแร่ดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียวกับสหรัฐนั้น MOU จะตอบสนองความประสงค์ของสหรัฐไปในทิศทางที่เลวร้ายก็เพราะว่า MOU จะทำให้สหรัฐกลายเป็นผู้คุ้มครองและปกป้องเส้นทางนำเข้าแร่สำคัญและแร่หายากจากพม่าและลาวทั้งที่ถูกและผิดกฎหมายเข้าไทยโดยไม่สนใจว่าการทำเหมืองแร่สำคัญและแร่หายากจากพม่าจะนำมาซึ่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตทรัพย์สินสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของประชาชนไทยแต่อย่างใด 5. สหรัฐรู้อยู่แล้วว่าแร่สำคัญและแร่หายากหลายชนิดบนผืนแผ่นดินไทยมีจำนวนน้อยมากไม่มีความเข้มข้นพอที่จะคุ้มค่าในการลงทุนเชิงพาณิชย์ ดังปรากฏความโง่เขลาของรัฐบาลไทยเมื่อต้นปี 2567 ที่ประโคมข่าวใหญ่โตว่าไทยเป็นแหล่งแร่ลิเธียมอันดับ 3 ของโลก มีปริมาณสำรองถึง 14.8 ล้านตัน ด้วยความเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเลขของแร่ลิเธียมบริสุทธิ์ ทั้งที่ปริมาณดังกล่าวคือแร่ลิเธียมในเนื้อหิน ซึ่งหากสกัดให้บริสุทธิ์แล้วจะได้เพียง 31,080 ตันเท่านั้น ซึ่งเป็นการรีดเลือดปูต้องแลกกับผลกระทบรุนแรงในทุกด้าน เพราะต้องใช้น้ำและสารสกัดปริมาณมาก ที่มีความเป็นพิษสูงมาก และไทยเองก็ยังไม่พร้อมเพราะไม่มีเทคโนโลยีสกัดแร่ลิเธียม แร่สำคัญและแร่หายากชนิดต่างๆให้บริสุทธิ์ได้
ที่ลึกซึ้งกินใจมากกว่าความเป็นมิตรเฉพาะรัฐบาลไทย ที่วนเวียนอยู่บนเส้นทางที่กดประชาธิปไตยให้ตกต่ำถดถอย และล้าหลังลงทุกวัน สหรัฐจึงไม่ควรมองไทยเป็นสมรภูมิของการต่อสู้ช่วงชิงแร่สำคัญและแร่หายากจากจีน เพราะการกระทำเช่นนี้ นำมาซึ่งการทำลายสุขภาวะของประชาชนไทย ที่เป็นมิตรต่อท่าน และนำมาซึ่งการร่วมมือกับรัฐบาลไทย ในการทำลายสุขภาวะของประชาธิปไตยของประชาชนไทย จึงขอให้สหรัฐได้ดำเนินการยกเลิกเพิกถอน MOU ดังกล่าวโดยเร็วที่สุด ด้วยความเคารพนะฮะอันนี้ก็เป็นแถลงการที่มี เพื่อนๆในเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่ได้ร่วมลงนามด้วยเดี๋ยวผมจะอ่าน ให้ทุกท่านได้ทราบ แถลงการนี้ก็เป็นแถลงการของคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชน หรือกพอปชร่วมกับเครือข่ายประชาชนผู้เป็นเจ้าของแร่ ดังมีรายนามต่อไปนี้ 1. กลุ่มรักภูเต่า 2. กลุ่มอนุรักษ์น้ำซับคำป่าหลาย 3. กลุ่มคนรักบ้านเกิด 6 หมู่บ้านนครสวรรค์ 4. กลุ่มอนุรักษ์เขาเหล่าใหญ่ผาจันได 5. กลุ่มรักภูสำผักหนามลุ่มน้ำเซินไม่เอาเหมืองแร่ 6. กลุ่มรักอำเภอวานรนิวาส 7. กลุ่มคนรักบ้านเกิดด่านขุนทด 8. กลุ่มรักดงลาน 9. กลุ่มรักบ้านแหง 10. กลุ่มเฝ้าระวังอมก๋อย 11. กลุ่มคนดอยเต่าไม่เอาเหมืองแร่ 12. เครือข่ายยุติเหมืองแร่แม่เลียง 13. เครือข่ายรักลุ่มน้ำลา 14. เครือข่ายรักแม่น้ำกกท่าตอนแม่อาย 15 เครือข่ายรักเขาเตาปูน 16 กลุ่มคนรักหัวหวาย 17 กลุ่มรักเขากะลา 18 กลุ่มอนุรักษ์เขาหินจอบ 19 กลุ่มรักเขาโต๊ะกัง 20 เครือข่ายพิทักษ์เขาเตาะปิง 21 เครือข่ายเยาวชนพิทักษ์เขาลาเมาะ 22 ศูนย์พิทักษ์และฟื้นฟูสิทธิชุมชน 23 มูลนิธิพัฒนาภาคเหนือ 24 มูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อม 25 โครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านทรัพยากรแร่ 26 ขบวนเคลื่อนไหวผู้หญิงนักปกป้องสิทธิมนุษยชนแห่งประเทศไทย 27 Radical Grandma Collective ครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายพี่น้องเราจากทุกๆภาคที่กำลังต่อสู้คัดค้านการทำเหมืองแร่ชนิดต่างๆในประเทศไทยได้ มาร่วม แถลงการและก็ได้ยื่นหนังสือถึงสถานทูตในวันนี้ครับ
การที่รัฐบาล
ครับ
มองไงบ้างคะ
และเซ็นทำไม เซ็นหาที่แตกอย่าง เซ็นไปเพื่ออะไร ถ้ามันไม่สำคัญนะครับเพราะเนื้อหาใน MOU มันขัดแย้งกับสิ่งที่นายกพูดว่ามันไม่มีความสำคัญไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายเพราะนี่คือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่ต้องการช่วงชิงแร่หายากออกไปจากประเทศจีน โดยใช้ไทยเป็นช่องทางนำเข้าแร่เหล่านั้นเข้ามาในประเทศไทยรวมทั้งกระตุ้นให้เกิด การทำเหมืองแร่ในประเทศไทยให้มากขึ้น นะครับดังนั้นการพูดว่า MOU ไม่มีประโยชน์แล้วไปเซ็นหาที่แตกอย่าง เซ็นไปเพื่ออะไร
จริงๆอยากถามกลับด้วยว่าคำถามนี้คำตอบนี้ค่ะแล้วทำไมท่านไม่ศึกษาก่อนว่ามันมีขัดกับกฎหมายไทยหรือไม่และส่วนสำคัญคือเรื่องประเด็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมบอกว่าถ้ากระทบก็ยกเลิกได้ประเด็นคือควรศึกษาและปรึกษาหารือในประเทศก่อนหรือไม่โดยเฉพาะประเทศไทยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำเหมืองแร่มาอย่างยาวนานแต่การไปตัดสินใจตรงนี้ไม่ผ่านกระบวนการที่เราคนในประเทศได้รับทราบก่อนด้วยซ้ำไปเรื่องอื่นแล้วไปเซ็นมันก็ถามกลับว่าท่านไปเซ็นก่อนศึกษาและประเมินได้อย่างไร ทำทำไม
ประเทศไทยมีปัญหาสำคัญเรื่องแร่หายากและแร่สำคัญจากการทำเหมืองที่พม่าและก็ส่งผลกระทบข้ามพรมแดนมาที่แม่น้ำกกซึ่งตอนนี้เป็นภาวะรุนแรงมากนะครับการท่องเที่ยวของแม่น้ำกกของ อำเภอแม่อายนี่หายไป 100% เลยนะครับพืชผลการผลิตที่เป็นพืชส่งออกเช่นถั่วแระที่เรากินกันตาม MK นู่นนี่นะครับเป็นพืชส่งออกที่สำคัญเนี่ย ไม่มีใครรับซื้อแล้วเพราะว่าต้องใช้น้ำจากแม่น้ำกกในการ ลดเพาะปลูกนะครับอันนี้คือปัญหาใหญ่แล้วก็ ปริมาณสารโลหะหนัก ที่เกิดจากการทำแร่หายากและแร่สำคัญในพม่าที่ไหลมาเนี่ยมันกำลังเข้าไปในห่วงโซ่อาหารของคนแม่น้ำกก นะครับดังนั้นสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำและสิ่งที่อเมริกาต้องทำคือคุณต้องทำ MOU เรื่องนี้นะครับ แก้ไขปัญหา การปนเปื้อน ข้ามพรมแดนเหล่านี้ซะก่อนครับ
การที่ทางรัฐบาลพยายามบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวความเข้มข้นของแร่ rare earth ที่อยู่ในไทยก็ไม่ได้มากปริมาณก็ไม่ได้มาก แต่ว่าไปเซ็น MOU กันมันดูขัดแย้ง
ใช่ครับ แร่หายากของประเทศไทยมีไม่มากครับแต่ MOU อันนี้ไม่ใช่ MOU สำหรับแร่หายากอย่างเดียวครับมันเป็นแร่สำคัญที่เขาเรียกว่า critical mineral ที่มีมากกว่า 60 ชนิด ซึ่งแร่หายากประมาณ 17 ชนิดนั้นเนี่ย เป็นหนึ่ง ในแร่สำคัญนั้นนะครับซึ่งสิ่งที่อเมริกาต้องการเนี่ยไม่ได้ต้องการเฉพาะแร่หายากที่ประเทศไทยมีน้อย ประเทศไทยต้องการแร่หายากจากประเทศเพื่อนบ้านโดยใช้ช่องทางจากประเทศไทยนำเข้ามานะครับเพราะ ปริมาณแร่หายากในเพื่อนบ้านโดยเฉพาะพม่าและลาวเนี่ยตอนนี้มันถูกครอบครองโดยจีนตอนนี้ MOU เนี่ยมันกำลังล้อมกลับไปที่ประเทศจีนเพื่อหวังว่าประเทศไทยเนี่ย จะดึงส่วนแบ่งแร่นำเข้ามาให้อเมริกาบ้าง สอง แร่สำคัญ 60 ชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแทนทาลัมไม่ว่าจะเป็นพวงไม่ว่าจะเป็นทังสเตนเนี่ยมีอยู่ในประเทศไทยเยอะครับ นะครับแล้วก็รวมเข้าทั้งนำเข้าจากประเทศพม่าเยอะด้วย นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการทำเหมืองแร่เหล่านี้เยอะไปหมดนะครับ
เราจะขัดแย้งกับจีนเป็นเวทีการต่อสู้ให้พวกเขาแล้วท้ายที่สุดเราขัดแย้งกับจีนเองเลย
ตอนนี้เป็นอย่างนี้ครับ การที่ทำอเมริกากับไทยทำ MOU อันนี้นะครับแล้วก็มองว่าแร่หายากในพม่าและลาวอยู่ในกำมือจีน มากเกินไปเพื่อหวังที่จะให้ประเทศไทยเนี่ย ส่งส่วนแบ่งเหล่านั้นมาให้เนี่ยกลายเป็นว่า MOU เนี่ยเป็นการคุ้มครองปกป้องเส้นทางการนำเข้าแร่หายากจากพม่าและลาวโดยประเทศจีน และอเมริกาสองมหาอำนาจกำลังลุมกินโต๊ะประเทศไทยอยู่ นะครับ
แต่วันนี้ไม่มีใครมารับ
เราตั้งใจจะส่งหนังสือไปทางไปรษณีย์อยู่แล้วครับแต่วันนี้เราต้องการมาแถลงการที่นี่ ครับ
มีการไปเรียกร้องที่ทางฝ่ายรัฐบาลอะไรอีกไหมทางสหรัฐ
ใช่ครับเราก็น่าจะไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับไปเหมือนที่เรามาที่สถานทูตตรงนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่ เพื่อนเราได้บอกแล้วว่าการเซ็นครั้งนี้มัน เป็นการเซ็นครั้งสำคัญมากที่เอาชีวิตประชาชนไทยไปเป็นเดิมพัน และก็เป็นการเซ็นที่เกินไปกว่ากรอบของกฎหมายแรกกำหนดที่จะให้ทำในระบบสัมปทานอะไรได้ดังนั้นเราคิดว่า MOU นี้เป็นขัดต่อกฎหมายแรก นะครับเราก็คงจะต้องไปยื่นเรื่องกับทางรัฐบาลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ